ยาย
ครับ ไปไหนคะ
หาคุณยายนี่แหละ อันนี้วางวางไว้นี่นะ
จ้ะ
มีอะไรผิดกฎหมายหยิบออกมา
ฮะ
หยิบออกมา เร็วๆเมื่อกี้เจ้าที่ล่อซื้อมานะอย่างน้อยก็มีเบอร์ธนบัตรนะ
ไม่มีอะไรด้ล่ะ
เดี๋ยวผมจะตรวจเบอร์ธนบัตรให้ดูนะต่อเร็วๆ
บุกจับยายวัย เจ็ดสิบ เอเย่นต์ยาบ้ารายย่อย ทั้งเสพทั้งขาย วัยรุ่นเดินเข้าออกทั้งวัน สระแก้วช็อกทั้งหมู่บ้าน คุณยายวัย เจ็ดสิบ ทั้งเสพทั้งขายยาบ้าให้วัยรุ่น
ค่ะ
ชุดปกครองบุกจับคาบ้านพบของกลางในตะกร้า
เอาตอนนั้น ใส่เงิน
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสระแก้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้ว บุกจับหญิงอายุ เจ็ดสิบ ปี ขณะกำลังลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
มีอะไร
หยิบออกมาถ้ามี
ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว
เร็ว
คุณก็ดู
หลังได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีวัยรุ่นเข้าออกบ้านต้องสงสัยทั้งวันทั้งคืน
ก็ดูเอา
เอาผมให้ให้โอกาสแล้วเนี่ย
การปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้การอำนวยการของนาย
จ้า
กลิ่นมันออกแล้วเนี่ยเร็ว
ปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว
เอาหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลย
และคำสั่งจากนายสุเทพชัยวัฒน์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว
เอาเจ้าที่ค้นนะงั้น
โดยมอบหมายให้นายประเสริฐสิงห์ทอง
ที่ค้นนะ
ป้องกันจังหวัดสระแก้ว และนายบุรินทร์ล่วงเขต ผู้ช่วยป้องกันจังหวัด ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้ว
ที่เจ้าที่ล่อซื้อมานะ อย่างน้อยก็มีเบอร์ธนบัตรนะ
และสมาชิกอส ร้อยอสจังหวัดสระแก้วที่หนึ่ง
ผมจะตรวจเบอร์ธนบัตรให้ดูนะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบ จากการประสานข้อมูลร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองสระแก้ว เจ้าหน้าที่สามารถเข้าควบคุมตัวนางบัวลาสงวนนามสกุลอายุเจ็ดสิบ
อยู่ในนั้นแหละเอาหยิบออกมา หยิบออกมา
ปี
เท่าไหร่กี่เม็ด
ชาวบ้านหมู่หนึ่ง ตำบลศาลาลำดวน
เบอร์ธนบัตร
อำเภอเมืองสระแก้ว ได้พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน
หยิบออกมาจากกระเป๋านะเมื่อกี้นะ
สิบสองเม็ด
วางไว้ก่อน
ซุกซ่อนอยู่ในตะกร้าเตรียมแบ่งขาย เบื้องต้นนางบัวลาให้การรับสารภาพว่าตนเองมีพฤติกรรมทั้งเสพและจำหน่ายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่จริง
ยาเสพติดอยู่ไหน ที่เหลืออยู่ไหน ยาเสพติดที่เหลืออยู่ไหน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสระแก้วดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หยิบออกมาจากตัวนี่แหละ เอาเร็วมันจะได้ไปกันต่อเร็ว
เหตุการณ์จับกุมหญิงวัย
คุณยายง่ายๆเร็วเร็ว
เจ็ดสิบ ปี ทั้งเสพและจำหน่ายยาบ้าในจังหวัดสระแก้ว
ต่อเร็ว
เป็นกรณีที่สะเทือนใจและสะท้อนหลายแง่มุมของปัญหาสังคมในปัจจุบันอย่างชัดเจน ข้อคิดเห็น หนึ่ง สะท้อนปัญหายาเสพติดที่แพร่ลึกลงทุกระดับวัย
ไม่รู้
การที่ผู้สูงอายุกลายเป็นทั้งผู้เสพและผู้จำหน่ายแสดงให้เห็นว่ายาเสพติดไม่ได้จำกัดเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นหรือคนหนุ่มสาวอีกต่อไป
ตรวจดูนะ มัน
แต่ลุกลามไปสู่ผู้สูงอายุ ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความยากจน ความโดดเดี่ยว หรือการถูกชักจูงในชุมชน
ไม่รับสารภาพ
สอง ช็อกสังคมและบั่นทอนภาพลักษณ์ของผู้สูงวัย สังคมไทยให้ความเคารพผู้สูงอายุในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่
เดี๋ยว
คุณก็ดูเอา
แต่เหตุการณ์นี้กลับสะท้อนถึงความเปราะบางของสถาบันครอบครัว
เอาผมให้ให้โอกาสแล้วเนี่ย
และการเปลี่ยนแปลงบทบาทของผู้สูงวัยใน
จ้า
กลิ่นมันออกแล้วเนี่ยเร็ว
สังคม ซึ่งหากไม่ได้รับการดูแลอาจกลายเป็นผู้มีส่วนทำลายอนาคตของเยาวชนแทน
เอาหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลย
ดู
สาม บทบาทของชุมชนและเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวังได้ผล
เอาเจ้าหน้าที่คนนะงั้นนะ ที่คนนะ
การจับกุมครั้งนี้เกิดจากการร้องเรียนของชาวบ้าน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าพลังของชุมชน
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ล่อซื้อมานะ
ในการเฝ้าระวังภัยยาเสพติดยังคงมีความสำคัญ
อย่างน้อยก็มีเบอร์ธนบัตร
และควรได้รับการสนับสนุนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น
เดี๋ยวผมจะตรวจดูธนบัตร
ทางด้านการแจ้งเบาะแสและการร่วมมือกับภาครัฐ สี่ ควรใช้โอกาสนี้พิจารณาทางด้านกฎหมายและการฟื้นฟู แม้การดำเนินคดีเป็นสิ่งที่จำเป็น
เอานั่นแหละยืมไป โยมมา
แต่ในกรณีผู้สูงอายุ
เท่าไหร่กี่เม็ด
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจ
ห้าบาท หยิบมาจากกระเป๋านะเมื่อกี้นะ
ควรมีมาตรการทางเลือกในการบำบัดฟื้นฟูและดูแลสุขภาวะร่วมด้วย
วางไว้ก่อน
เพื่อให้มีโอกาสกลับตัวและไม่ตกเป็นเครื่องมือของเครือข่ายอีก
ยาเสพติดอยู่ไหน
ห้า เน้นสร้างเกราะป้องกันเยาวชนในพื้นที่ การที่มีวัยรุ่นเข้าออกบ้านคุณยายอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณว่าเด็กและเยาวชนในพื้นที่อาจกำลังขาดโอกาส ขาดความรู้ หรือขาดกิจกรรมสร้างสรรค์ ทางภาครัฐและท้องถิ่นควรเร่งเข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกัน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด สรุปเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการจับกุมผู้กระทำผิด แต่เป็นกระจกสะท้อนปัญหายาเสพติดที่ฝังรากลึกในระดับชุมชน เป็นหน้าที่ของทุกฝ่าย ครอบครัว ชุมชนและรัฐ ที่ต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง หากหวังจะหยุดยั้งปัญหานี้อย่างยั่งยืน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ